เอานี่แบบนี้
เอาอย่าง
ส่วนต่าง
ขนาดลอยเขาบอกโอ้ยังไม่ได้เลย
บ้า
เมาถามบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเมื่อคืนนี้นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันเขาบอกเขากินกันจริงแต่หลังจากเขากลับออกไปก่อนไม่นานนักก็มีคนได้ยินเสียง
อันนี้มันมี
สาเหตุทางทหารที่ร้องมาแล้วบอกอันนี้
บ้า
หลังจากนั้นเหตุการณ์ทั้งหมด
นี่แต่นี้มีสติ
เราไปในที่เกิดเหตุนะฮะเราเจอกับพี่ชายคนตายชื่อว่าคุณ
ที่บ้าน
บอกว่าจ่าวีรณัฐหรือว่าจ่าเอกเนี่ยคุณผู้ชมนะเป็นคนขยันทำมาหากิน ไม่เคยมีปัญหากับใคร ในช่วงที่รับราชการ แล้วก็ยังประกอบอาชีพขายรองเท้าออนไลน์ด้วย จากการที่ได้มีการสอบถามน้องชายชวนเพื่อนฮะที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กมานั่งสังสรรค์กัน3คนใช่ไหม
โดยถ้าดูจากช่วงเวลาค่ะทหารทั้งสองคนยืนยันว่ากลับบ้านไปก่อนที่จะเกิดเรื่อง
ผู้หญิงกรีดร้อง
แล้ว3 นัดมีโดนทั้งหมด6 นัดนะคะแล้วก็เห็นว่ามีกระบะสีเทาขับออกจากบ้านไปที่เกิดเหตุค่ะ
มีกระบะที่ไปนะฮะไม่คือคำถามว่าเกิดอะไรและมีเสียงผู้หญิงกรีดร้อง
เสียงแม่ด่าตลอดกาล
6 นัดซ้อน
เสียงแม่ด่าตลอด
พี่ชายบอกว่าเพื่อนน้องชายทั้งสองคนที่มานั่งกินเหล้าเป็นเพื่อนที่สนิทมากตั้งแต่เด็กไม่เคยมีปัญหากัน
ครับพอไปโหลด
เอาอะไร
เขาสิตัดออกอยู่
ใช่ มันกูด่าทีปีสอง เขียน
ต้องลองมาจับเองเข้าใจว่า ถ้าจับเองอ่ะแม่ก็สิกระเด็น10 รอบแล้ว
แต่หลังจากนั้น
ไม่โง่หรอ
บอกแกแล้ว
ก็เขาก็ไม่ได้โง่แต่มันมือไงเข้าใจบ่ เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
รู้อยู่มันแต่ว่ามัน
นะคะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคนที่ร้อง
ต้องรออีกสักนิด
ตำรวจจับ
กินเอาไวไฟ311
เพราะว่าสองคนก็คือ
ไวไฟ
หนึ่งซึ่งวันนี้เราได้คุยด้วยแล้วก็ณัฐวุฒิอีกคนหนึ่งคนที่ร้องไห้ผิดปกติตำรวจเค้นทั้งสองคนหนึ่งในสองก็คือสิบเอกณัฐวุฒิรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุแล้วค่ะ
ลองฟังเสียงพี่ชายหน่อยครับ
ครอบครัวสภาพจิตใจเป็นแม่เป็นยังไงบ้างวันนี้คือผมสงสารแม่ใช่ไหมเพราะว่าก็ลูกชายเขา ก็มีคนเดียวที่เข้าราชการส่วนผมก็ทำงานโรงงานเนี่ยน้องสาวก็ข้าราชการเนี่ย ก็คือ ก็ พูดไม่ได้ครับทุกคนก็ต้องเสียใจ
ถ้ามีโอกาสได้บอกกับคนที่ก่อเหตุอยากจะบอกเขาอะไรบ้างพี่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมไม่รู้จะพูดยังไงก็คือแบบเราเอ็นดูกันมาเหมือนน้องเรารับผิดชอบยังไง คือคนตายอ่ะ
คนที่ร้องไห้เดี๋ยวทีมงานช่วยเปิดเสียงตอนเขาร้องไห้ระล่ำระลักหน่อยสินะ วุฒิเนี่ยนะฮะเจนศักดิ์วีระ ดูดิฮะ มันชอบกินเหล้า
อันที่เขาไปทายมันหาดวรรณภายังวะ
โอ้โห
อันที่เขาไปยางทายอ่ะ
คือมนุษย์นี่ยากแท้อย่างสูงจริงนะฮะ
หาดวรรณภา มันเป็นบางแสนเนี่ย
คำนี้ใช้ได้เลยรักกันมาตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่บางแสน บางแสนอยู่โซนนี้
แล้วตีเนียนเลยมันให้ผมกลับมันให้ผมกลับ สุดท้ายณัฐวุฒินั่นแหละฮะรับสารภาพเนื่องจากขณะ
ผมก็เลยไม่พอใจบันดาลโทสะชักปืนยิงเพื่อนสนิทของ
เอา
อืม
ตัวเองไม่พอใจที่เพื่อนมาผลักแฟนค่ะ
หนี
คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ทั้งหมดตำรวจไปเค้นแล้วนะฮะเมาแล้ววีระแกผลักผู้หญิงอ๋อถึงว่าที่ชาวบ้านที่บอก
ไม่ได้พูดก็ตั้งแต่พอผมรู้ข่าวมาปุ๊บผมมาเนี่ยชุดสืบเขาก็จับผมแยกกันเลยสองคนผมไม่ได้คุยผมใช่แยกกันสอบเลย คิดไม่ออกผมคิดไม่ออกเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาสนิทกันมาก ไม่มี
นี้เนี่ยมีการพยายามจะโกเรื่องของ
ไป กลับของกลับของ
รถซ่อมรถ และปรากฏว่าหลังจากนั้นกระบะนะฮะมันขับปาดเลยแล้วบังเอิญว่าดาบพงศธรเนี่ยไปกับเพื่อนซึ่งเป็นตำรวจแต่แกไม่ได้ใส่เครื่องแบบปรากฏว่าในรถกระบะลงมาเสร็จเอามีดแทงคอเลยฮะ
เที่ยวดูละ อีช้าง บอก เดี๋ยวโอ้ พอแล้ว เดี๋ยวเขาสิว่า
เดี๋ยวถ้าเปิดภาพดาบตอนที่อยู่โรงพยาบาลให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะดาบปลอดภัยคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้อมรินทร์ทีวีตามที่จังหวัดตรังนะฮะ
ของอีนิดของอีนิด ใจ มึงดู อันนี้เขาอ่ะเทเร็วๆ
ล่าสุดเนี่ย ผมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพจากไหนมีภาพดาบด้วยใช่ไหมนี่ดาบปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ามันต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลา
วงจรปิดจะเห็นอะไรป้าย
เราได้วงจรปิดมาเพิ่มเติมนะคะโดยตอนที่เกิดเหตุนะคะ
อะไรไหม
ขออนุญาตคือรถมอเตอร์ไซค์ของสิบตำรวจโทซึ่งเป็นรถของดาบก็ขับมากันสองคันแล้วกระบะมาปาดหน้าคันก็คือคันของดาบหลังจากนั้นสิบตำรวจโทเรียกให้คอนดูเพื่อนเป็นจังหวะที่ได้ยินเสียงว่าน่าจะโดนปาดด้านหลัง
ตัด ทางนี้เพิ่นบ่ตัดมึงเองเขาเลยไปตัดเอง
ใช่ก็เลยกลับรถมาเพื่อจะไปช่วยเพื่อนของตัวเองแล้วตอนนั้นที่ตะโกนบอกเฮ้ยหยุดนะพี่ตำรวจ
ลูก บ้านเลย สวยแก่
แทงตำรวจเสร็จปุ๊บขึ้นรถยังไม่ทันปิดประตูรีบออกตัว
โอ้อันตรายนะ
ค่ะ
และดู
กับโถ
แทง คุณผู้ชมฮะ
แต่บอถาม
แล้วเมื่อวานก็มีการอ้างบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
มันว่ารสชาติจังได เลยว่า
ไม่คนนั้นเป็นคนขับรถ
กะ กะหวานหวานจิ้ม
ประเด็นก็คือว่าทั้งแก๊งเนี่ยคุณผู้ชมฮะอ้างบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นแต่ประเด็นคือทุกคนต้องรู้เพราะว่าคุณอยู่ในรถแล้วคุณก็เห็นเหตุการณ์แต่โกหกคุณผู้ชมดูผังตรงนี้นะฮะสุดท้ายตำรวจก็เอาไปเค้น
แซ่บบ่ซีโฟดคัก
ใช่ค่ะ
ประเด็น